โอเอซีส ซีเวิลด์ นะคะก็ได้จัดกิจกรรม โอเอซีส ซีเวิลด์ กระชับมิตรความสัมพันธ์ ส่งเสริมการท่องเที่ยวและกิจกรรม วอล์คแรลลี่ ซึ่งบรรยากาศนะคะก็เต็มไปด้วยความสนุกสนานรอยยิ้มและความสุขค่ะ
เมื่อช่วงเย็นวานนี้ที่ โอเอซิส ซีเวิลด์ ตำบลปากน้ำแหลมสิงห์ อำเภอแหลมสิงห์ จังหวัดจันทบุรี ได้จัดกิจกรรม โอเอซีส ซีเวิลด์ กระชับมิตรความสัมพันธ์ส่งเสริมความท่องเที่ยว โดยมีคุณวณิชาวัฒนพงศ์ กรรมการผู้จัดการ โอเอซีส ซีเวิลด์ ให้การต้อนรับคณะสื่อมวลชนจังหวัดจันทบุรี สมาชิกสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวจันทบุรี สมาชิกสภาวัฒนธรรมจังหวัด สมาชิกสภาวัฒนธรรมอำเภอแหลมสิงห์ และผู้ที่สนใจเข้าร่วมกิจกรรมอย่างสนุกสนานโดยกิจกรรมเริ่มต้นด้วยกิจกรรม Walk Rally การให้ร่วมกิจกรรมตามคำใบ้ เข้าร่วมภาพเก็บความประทับใจสถานที่ต่างๆภายใน โอเอซีส ซีเวิลด์ และกิจกรรมต่างๆ ทั้งถ่ายรูปกับโลมาอย่างใกล้ชิด การป้อนนมปลาคาร์ฟ เข้าถ้ำปลากระตูน และกิจกรรมใหม่ๆของ โอเอซีส ซีเวิลด์ อีกมากมาย ซึ่งทาง โอเอซีส ซีเวิลด์ ได้ทำการปรับปรุง และพัฒนารูปแบบใหม่หลังจากถูกพายุฤดูร้อน หรือพายุงวงช้างพัดถล่มเมื่อวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ผ่านมา แต่โลมาทั้งหมดปลอดภัย ยังคงสร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวที่มาเยี่ยมชม และสร้างความสนุกสนานให้กิจกรรม Walk Rally ในครั้งนี้เป็นอย่างมาก
เป็นบรรยากาศของความสนุกสนานนะคะ ถือว่าหนึ่งปีหนึ่งครั้งที่ โอเอซิส ซีเวิลด์ อยากจะขอขอบคุณแล้วก็มอบความสุขให้กับพี่น้องสื่อมวลชน แล้วก็รวมไปถึงเครือข่ายผู้ประกอบการที่ในช่วงเวลาที่ผ่านมาหนึ่งปีเนี่ยได้ช่วยประชาสัมพันธ์ โอเอซิส ให้กับนักท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็ประชาชนทั่วไปให้รับทราบถึงข่าวสาร แล้วก็ในปีนี้นะคะก็จะมีกิจกรรมสนุกสนานเพิ่มขึ้นมานิดนึงก็คือว่าเราอยากให้ทุกท่านได้สัมผัสความแปลกใหม่ของ โอเอซิส ที่เพิ่มขึ้น โดยการ Walk Rally กันก่อนนะคะ ไปหา อาร์ ซี ทำกิจกรรมต่างๆใน โอเอซิส ก่อน แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีปาร์ตี้ค่ะทานข้าวกันนะคะ ร้องเพลงสนุกสนานไปด้วยกัน ตั้งใจค่ะว่าทุกๆปีนะคะ ถือโอกาสได้เป็นการขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชน แล้วก็ เพื่อนๆนะคะที่ได้ช่วยเหลือประชาสัมพันธ์ให้กับ โอเอซิส ด้วย เพราะฉะนั้นอยากจะจัดให้ทุกปีเพียงแต่ว่าในแต่ละปีนั้นอาจจะมีกิจกรรมที่แตกต่างกันออกไป ถือว่าเป็นรูปแบบที่แตกต่างในการมอบความสุขซึ่งกันและกันค่ะ ค่ะก็ในช่วงปีนี้ถือว่าเป็นปีที่อาจจะมีสิ่งที่เกิดขึ้นหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ แล้วก็ในช่วงของ เมษายนที่ผ่านมา โอเอซิส เจอกับพายุงวงช้าง ซึ่งได้สร้างความเสียหายค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เร่งรัดในเรื่องของการพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงเพื่อให้ โอเอซิส นั้นพร้อมที่จะให้บริการพี่น้องนักท่องเที่ยว แล้วก็รวมไปถึงพี่น้องประชาชนชาวจันทบุรีด้วย ซึ่งในช่วงของวันที่ห้าธันวาที่ผ่านมาก็มีพี่น้องชาวจันทร์เยอะแยะมากมายที่มาให้กำลังใจ แล้วก็ปีใหม่ปีนี้นะคะก็ถือว่าเป็นปีที่เราได้มอบความสุขให้กับนักท่องเที่ยวได้อย่างเต็มที่กิจกรรมทุกกิจกรรมนะคะเราเปิดได้ครบแล้วก็มีกิจกรรมใหม่เพิ่มขึ้นมามีการป้อนนมปลาคาร์ฟนะคะแล้วก็เดี๋ยวอีกไม่กี่วันนี้ก็จะมี กิจกรรมใหม่ก็คือจะมีกวางเข้ามาให้กับเผื่อน้องๆเด็กๆอยากจะมาสัมผัสให้อาหารกวางนะคะก็ยังคงเป็นกิจกรรมเหล่านี้ค่ะที่เราอยากจะเพิ่มเติมให้กับนักท่องเที่ยวรู้สึกว่าเมื่อมาเที่ยวจันทบุรีแล้วก็เข้ามาเที่ยวที่ โอเอซีส ซีเวิลด์ แล้วก็จะคุ้มค่ามีความสุขมีความประทับใจกลับไปค่ะ
นอกจากนั้นในช่วงภาคค่ำได้จัดกิจกรรม Thank you Party สองพันสิบสี่ งานเลี้ยงสังสรรค์เพื่อเป็นการขอบคุณทุกหน่วยงานที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีกับทาง โอเอซีส ซีเวิลด์ อีกทั้งยังเป็นการพบปะพูดคุย แลกเปลี่ยนความคิดเห็น และมีการจับรางวัลต่างๆ ที่ทาง โอเอซีส ซีเวิลด์ ได้จัดเต็มของขวัญไว้อย่างมากมาย ซึ่งบรรยากาศเต็มไปด้วยความสนุกสนาน สร้างเสียงหัวเราะและรอยยิ้มได้ตลอดทั้งค่ำคืน ซึ่ง โอเอซีส ซีเวิลด์ ตั้งห่างอยู่จากตัวเมืองจันทบุรีประมาณ สามสิบ กิโลเมตร เป็นสถานที่เพาะพันธุ์โลมา และการแสดงโลมาสองสายพันธุ์นั่นก็คือโลมาปากขวดหรือโลมาสีชมพู และโลมาหัวบาตรหรือโลมาอีลวดี และนอกจากการแสดงโลมาแล้วนั้น โอเอซีส ซีเวิลด์ ก็ยังเปิดบริการให้นักท่องเที่ยวลงเล่นน้ำกับโลมาด้วย จับได้สัมผัสได้ชนิดที่เรียกว่าเนื้อแนบเนื้อกันเลยทีเดียว เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งความประทับใจ เป็นอีกหนึ่งความทรงจำที่เป็นครั้งหนึ่งในชีวิตค่ะ